เมื่อเช้าพ่อมัดผมให้
เออ
อันน้องพลอยก็เลยว่าอันของน้องเพชรสวยจังพะนะ
อืม
อันเลี้ยวเบิ่งอันเลี้ยวเบิ่งอันคือเฮามัดให้พลอยก่อนบ่
อืม
บัดนี้ก็ไปมัดให้เพชร โอ้แม่นบ่วะเออบัดนี้พลอยมันก็เลยเหลียวเบิ่งของน้องเพชรของน้องเพชรสวยจังพ่อก่อนนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเริ่มมีความรู้สึกเริ่มสังเกต เอาก็ยังว่า
เออเริ่มแสดงออก
ว่าอยู่ในคลิปอันหัวตามปากขนาดคือแดงอีหลีเด้นี่ ปากแตกเลยเด้
อืม
เขาเขาจะรู้สึกผิดเพชรเป็นคนดื้อก็จริงแต่ว่าเพชรจะมีความรู้สึกรู้สึกผิดแบบจริงจริงๆไม่เหมือนพลอยได้พลอยหนึ่งสิเสี่ยงอย่างที่แบบว่าฉลาด จะแบบว่าแกล้ง ไม่ไม่หรอก ตีเนียนไหม เอาอัน ขึ้นรถมาขึ้นรถมารถตู้มาด้วยกัน บัดนี้เพชรนี่นางอยู่น้ำย่าย เพชรนางอยู่น้ำย่ายบัดนี้ นั่งก็เลยขั้นเขียวย่ายก็เลยหยอกกันหยอกกันก็เลยบีบทำทาบีบคอยายแต้มไหม บีบคอยายแต้มปุ๊บ
อืม
บัดนี้แต้มก็เลยทำทาแบบ ก็เลยแกล้งหลับ แกล้งหลับแล้วก็หันมาหันมามองแม่ หันมามองเขา แล้วก็เลยแบบว่าทำหน้าแบบ อืม แม่ยายเป็นอะไร
อืม
เอออึ้งแบบแม่ยายแต้มเป็นอะไร หนูลองปลุกดูสิลูกหนูหนูทำอะไรยาย หนูมี
อืมเงินติบ่
ยายก็คือ
ถามหมู่พิวิทย์เพิ่นสิเอาบ่คันเอาก็เอาไปเอาให้เพิ่น
หนูบีบ
อ๋อ
ทำไมหนูทำอย่างนั้นกับยายล่ะลูกเขาเขาไม่ให้ทำนะ ก็เลยสอน หนูขอโทษบันสีไห้บันนี้คือแบบว่ายายแตนปลุกเหมือนปลุกยาย ปลุกยายบันเนียนยายแตนก็เลยตื่นขึ้น ทำท่าก็ตื่น ก็เลยยิ้มก็เลยกอดอันนี้หนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ
อันอันรู้ถึงหรือเปล่า
ใช่เขาเขาเขาจะรู้ว่า เป็นอย่างนั้น มันกับแบบอยากหยอกเขาเฮ็ดกับนี้น้องยังสิ
เออ บ่เงินจ้างบ่
ไม่ตั้งใจ
เออเอาเออเอาเฮ็ดเป็นถุงไผถุงมันแล้วก็รวมกัน
รู้กับแม่
มันบ่ทันได้นับ
ที่หลาเปิดคอนเสิร์ตอยู่ในเตา
อืม
เดี๋ยวแต่เลย
แม่ว่า
รับอย่างเดียว
นักร้องสาวเสียงชวนฝันนะว่าแม่ก็เลยฝันอีหลี
มีคนไปละอาจ เป็นแต่ได้ทึนได้ฮ้อนบ่ บ่ทันได้ออกไปเบิ่งติ
พลอยพลอยเป็นคนพลอยเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรพ่อสำอางบอก น้องพลอยเป็นคนขี้เกียจเป็นไหม
อืม
เหม็น อะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้มันไปหอมยายหนูเลยไหมมันก็สิได้กินเลย <laughs> กินหมากันย้ายเห็นไหม แล้วก็เฮ็ดนาแบบ
อืม
โอ๊ยแต่ลมแก้มเลย
เด็กแตนแกล้งหนูอีกแล้ว
เอา ไหนอ่ะ เกี่ยมเลย
โอ๊ยแต่ลมแก้มเลย
เอาตรงไหนอ่ะ ให้หนูดมหน่อยหน่อย โอ๊ยมัน อ๋อให้ป้าปูนดม โอ้ยโอ้ยเอาละทวดหน่อยทวดหน่อยอ่ะทวดทวด
อืม
โอ้ยทวดหอมไหม่ทวดเอาทีนี้หอมทวดก่อนหอมทวดก่อนหอมทวดเอ้ยหอมหอมเอาทวดเอาแก้มมา ทวดเอาแก้มมาทวดเอาแก้มมาทวดเอาแก้มไปอ่ะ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 
มันเห็นหน้าเลยเห็นหน้า
ต้องให้มันเห็นจังซี่
เออทาแป้งแล้วเอาหอมดูสิหอมดูสิ โอ้ยเยี่ยม
เด็ดเด็ดหน้า
เกี่ยมเลย
โอ๊ยแต่ลมแก้มเลย
เห็นหน้าพ่อแข็งแล้วยกมือให้อีกรักษามีการรักษาน้ำใจ
ให้หนูดมหน่อยหน่อย โอ๊ยมัน อ๋อให้ป้าปูนดม โอ้ยโอ้ยเอาละทวดหน่อยทวดหน่อยอ่ะทวดทวด โอ้ยทวดหอมไหม่ทวดเอาทีนี้หอมทวดก่อนหอมทวดก่อนหอมทวดเอ้ยหอมหอมเอาทวดเอาแก้มมา ทวดเอาแก้มมาทวดเอาแก้มมาทวดเอาแก้มไปอ่ะอ่ะอ่ะ มาทวดเอาแก้ม